ThaiPBS เสนอ iSci ฉลาดยกกำลังสอง
สงสัยไหมว่าเรือแล่นฉิวแบบไม่มีเครื่องยนต์ได้อย่างไร จากนั้นไปติดตามชมน้องๆกับความสนุกในการตวงข้าวสาร และปิดท้ายด้วยเรื่องจริงหรือไม่จริง ปลาที่ว่ายน้ำช้าที่สุดในโลกคือปลาการ์ตูน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราทั้งสองในรายการไอซายความฉลาดแบบยกกำลังสอง
ไอน์สไตน์ความฉลาดแบบยกกำลังสอง พี่นิกคะวันนี้พร้อมจะทำการทดลองหรือยัง
โอ้เอยพี่อ่ะพร้อมตั้งนานแล้วรอมานานมากว่าแต่ว่าเนี่ยรอเอยอยู่อ่ะ
โอ้ต้องรอนิดนึงเพราะว่าวันนี้เรามีน้องมาด้วย
อ๋อน้องอยู่ไหนอะเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเอยเปิดตัวเลยแล้วกันเนาะ
ได้เอามาเลยเอามาเลยมา
สุดหล่อครับมาเลยค่ะ
ครับผมครับ
นี
อ๋อ่น้องชุนนั่นเองโอ้โหน้องชุนเอาสบู่มาให้พี่ด้วยเหรอ
หล่อที่คุ้นหน้าคุ้นตาเอามาทำอะไรคะน้องชุน
เอามาให้ทำอะไรครับเนี่ย
เอามาทำเรือพลังสบู่ครับ
อ๋อเหรอนี่ชุนนั่นเป็นการทดลองของพี่นะ
ครับก็พี่บอกว่า
ชุนมาบอก หมดเลยว่าพี่ต้องทำอะไรบ้างวันนี้
ถูกต้องครับ
<laughs> ชุนนั่งขยับเข้ามาหน่อยโอเค โอ้โหเอยไม่ต้องบอกน้องๆแล้วว่าตอนนี้เราทำเรื่องอะไรบ้างวันนี้นะครับอย่างที่น้องชุนบอกนะครับพี่จะมาทำการทดลองให้น้องๆดูกันเรื่องของเรือพลังสบู่นะครับแต่ว่าเป็นยังไงเนี่ยมาดูกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นเนี่ยพี่ก็จะใช้พลาสติกนะอาจจะแข็งนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวเรามาวาดรูปกันนิดหนึ่งนะครับเราจะวาดเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยครับประมาณนี้นะ
อ่ะ อืม
แล้วก็แต่ว่าตรงปลายๆเนี่ยจะมีแบบคล้ายๆธงเล็กๆนิดหนึ่งอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดตามนี้เลยนะครับ
อืม
เอาละครับมาดูกันดีกว่าคราวนี้เนี่ยพี่ก็มีกรรไกรเมื่อเราใช้
ของมีคมก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง
ของมีคม นะครับน้องๆก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเอาละครับ
ค่ะ อื
อย่างนี้นะครับเห็นไหมพี่ก็จะใช้ที่เจาะรูนะครับมาเจาะรูตรงนี้นิดนึงนะครับ
ม อ๋อ
เจาะรูตรงกลาง เล็งๆตรงกลางแล้วก็
รู้ไหมคะว่าเจาะเพื่ออะไร
เจาะรูตรงนี้
ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
อ่า
แล้วก็หลังจากเจาะรูเนี่ยพี่ก็จะตัด ตรงนี้นะครับ
อืม
เราก็จะได้รูปร่างแบบนี้ไงล่ะครับ ตรงหัวเนี่ยพี่ก็จะบิดนิดหนึ่งนะครับ90 องศาลงมา
มันเอาไว้ทำอะไรอะครับ
ก็ตรงนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆเป็นหางเสือของเรือเพียงแต่ว่าเราเนี่ยนะครับเอามาทำ
แต่หางเสือต้องอยู่ที่ตูดเรือไม่ใช่เหรอครับ
อยู่ที่ท้ายเรือใช่ไหมเก่งมากเลยนะครับแต่ว่าพอดีว่าเรือของเราเล็กเนี่ยเราก็จะใช้หางเสือเนี่ยอยู่บนหัวเรือนิดหนึ่งนะครับเป็นตัวที่บังคับไปข้างหน้าถ้าเราดัดเป็น90
นี่
องศาอย่างนี้นะครับ มันก็จะแล่นเป็นวงกลมได้ด้วยแต่เอางี้เราวางไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เรือเนี่ยสามารถที่จะแล่นตรงไปข้างหน้าได้งั้นเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะทำให้เรือเนี่ยแล่นได้ยังไงพบพี่มีอ่างน้ำอย่างนี้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าวางไว้เฉยๆเนี่ยน้องชุนว่าเรือจะ
อืม อืม
อยู่ที่
แล่นได้ไหมครับ
เฉยๆครับ
อยู่เฉยๆใช่ไหม ลองดูนะครับเราวางไว้อย่างนี้ มันก็อยู่เฉยๆใช่ไหมครับ
อ๋ออยู่เฉยๆจริงๆด้วย
จริงๆด้วยคราวนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะทำให้เรือแล่นได้ไงพี่ก็มีนี่ไง
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คืออะไรครับคิดว่า
รู้ไหมครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นยาล้างจานครับ
น้ำยาล้างจาน
อืม
เก่งมากเลยนะครับแล้วก็มีไอตัวสำลีนี่นะครับเดี๋ยวเรามาชุบดูนะครับดูให้ดีนะครับ
<chuckles>
พอวางนี้ปุ๊บ
โอ
โอ้โห
้
ลั่นปู๊ดไปข้างหน้าเลยใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราไปวางในอ่างน้ำหรือว่าสระน้ำเนี่ย มันจะวิ่งไปข้างหน้าเลยเห็นไหม
แล้วเอาสบู่ผมมาทำอะไรอะครับ
อ้อนั่นน่ะสิคะ
อ้าว นี่ไงโอเค
อุตส่าห์ให้น้องถือมา
ก็เรือของเรานี่ชื่อว่าเรืออะไรครับ
เรือพลังสบู่ครับ
เรือพลังสบู่นั่นไงเราก็เอาสบู่นี้นะครับมาเติมพลังให้เรือของเราดูกันนะครับแล้วตรงหางเสือจำได้ไหมเรามีจะหางเสือเล็กๆ
แน่
อ๋อครับ
เนี่ยก็จะหักของมันนี่นะครับหลังจากหักตรงนี้มาประมาณสัก90องศานะครับลองดูนิดนึงนะครับเราลองดูนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวจะวางแล้วนะครับถ้าเราวางดูนะ
ค่ะ อืม
ลองสังเกตดูนะครับว่าเรือมันจะวิ่งได้ไหมเห็นไหมครับ
อาอืม
อ้าวเรือมันจะค่อยๆวิ่งเป็นวงกลมเห็นไหมครับ
อาจจะไม่เร็วเท่าน้ำยาล้างจานเนาะ
ใช่แต่ว่ามันก็จะวิ่งได้เรื่อยๆเลยเห็นไหมครับ
เออแต่เป็นวงกลมเลย
สงสัยไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
อ้อมันไม่เห็นมีเครื่องยนต์อะไรเลย
สงสัยครับ
เอาละครับทั้งสบู่หรือว่าน้ำยาล้างจานเนี่ยจะทำให้แรงตึงผิวนะครับน้อยลงใช่ไหมครับพอแรงตึงผิวเนี่ยตรงท้ายเรือเนี่ยน้อยลงนะครับด้วยแรงตึงผิวของน้ำนี่นะครับมันมีมากกว่ามันก็เลยเกิดแรงเนี่ยก็ดึงเรือไปข้างหน้านั่นเองนะครับน้องๆก็สามารถที่จะตัดกระดาษแข็งนะครับหรือว่าพลาสติกหลากสีก็แล้วแต่ที่สีไม่เหมือนกันนี่นะครับแล้วก็มาลองดูว่าเรือพลังสบู่ของใครเนี่ยครับสามารถที่จะวิ่งได้เร็วกว่านะครับซึ่งการทดลองนี้ก็ทำได้ง่ายๆนะครับลองไปทำดูนะครับ
อืม อ๋อ อืม ใช่ค่ะ อา อืม ใช่แล้วค่ะดี ถึงเวลาของนักวิทย์จิ๋วคนเก่งของเราแล้วค่ะ
วันนี้โครงงานนำของใช้ใกล้ตัวมาทำให้เกิดประโยชน์นะครับ
โอ้โฮแค่พูดก็อยากเห็นหน้าตาแล้วไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
รู้ไหมว่าเปลือกส้ม
สามารถละลายโฟมได้ค่ะ
นี่
ที่ตั้งชื่อว่าจี๊ดจ๊าดละลายโฟมนะคะ ก็เพราะว่าตอนที่เราแกะเปลือกส้มออกมาค่ะ แล้วมันโดนตามันแสบมากเลยเราก็เลยช่วยกันคิดว่าจี๊ดจ๊าดละลายโฟมค่ะ ที่มาในการทำจี๊ดจ๊าดละลายโฟมนะคะ ก็เพราะว่าในประเทศไทยมีพลาสติกประเภทโฟมค่อนข้างเยอะค่ะ แล้ววิธีการกำจัดโดยทั่วไปนะคะ มักใช้วิธีการเผาค่ะทำให้เกิดมลพิษไปทำลายชั้นบรรยากาศ เป็นสาเหตุทำให้เกิดโลกร้อนค่ะ พอเรารู้ที่มาแล้วนะคะ แล้วก็เลือกใช้ผลไม้ที่มีฤทธิ์เป็นกรดค่ะ ที่สามารถละลายโฟมได้ ส้มเขียวหวานเง่ากระชายแล้วก็พริกไทยสดนะคะ จะมีสารฟลาโวนอยด์ค่ะ ซึ่งมีกลิ่นฉุน แล้วก็มีฤทธิ์เป็นกรดสามารถละลายโฟมได้ค่ะ
วัสดุที่เราจะใช้นะคะก็จะมีเปลือกส้มเขียวหวาน กระชายสีเหลือง พริกไทยสด แล้วก็น้ำแข็งเพื่อควบเย็นค่ะ
เวลาที่เราแกะเปลือกส้มออกมานะคะ แล้วก็เอาไปส่องแสงไฟหรือแสงแดดอะค่ะ จะเห็นเป็นปุ่มๆเล็กๆอะค่ะ ในนั้นจะมีน้ำมันของเปลือกส้มอยู่ค่ะ
โครงงานของเราแตกต่างจากที่มีขายตามตลาดนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตามตลาดจะใช้สารสังเคราะห์ค่ะ แล้วก็เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม แต่ว่าโครงงานของพวกเรามีสารสกัดจากธรรมชาติไม่อันตรายต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
วิธีทำจีจานละลายโฟมนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะนำเปลือกส้มเขียวหวานมาขูดเยื่อสีขาวทิ้งค่ะ และนำมาชั่งปริมาณ 130 กรัม และเติมน้ำปริมาณ 130 มิลลิลิตรค่ะ และจากนั้นเราก็จะนำมาปั่นให้เป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นใส่ลงในถ้วยยูเรกานะคะ และนำไปตั้งไฟบนถ้วยยูเรกานะคะ เราก็จะมีจานแก้วที่ใส่น้ำแข็งค่ะ และนำสายยางมาต่อตรงปากถ้วยยูเรกาค่ะ ซึ่งอยู่ในหลอดทดลองซึ่งรองรับสารสกัด และอยู่ในบีเกอร์ที่ใส่น้ำแข็งเพื่อการควบเย็นค่ะ รอสารเดือดเป็นเวลา 30 นาที จะได้สารสกัดจากเปลือกส้มเขียวหวาน ซึ่งอีกหนึ่งสูตรนะคะ ก็คือเหง้ากระชายผสมพริกไทยสดค่ะ เราก็จะทำขั้นตอนเดียวกันนะคะ เมื่อได้สารสกัดทั้งสองอย่างแล้ว เราก็จะนำมาหยดลงบนโฟมขนาด1x 1 เซนติเมตรค่ะ เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการละลายโฟมว่าอันไหนละลายได้เร็วกว่ากันค่ะ
เปลือกส้มเขียวหวานนะคะ มันจะใช้เวลาในการละลายโฟม 1.30 วินาทีค่ะ แต่ว่าเหง้ากระชายกับพริกไทยสด จะใช้เวลาในการละลายโฟม 2.92 วินาทีค่ะ
หลักการวิทยาศาสตร์ในการทำโครงงานนี้นะคะ ก็คือกลั่นสารจากเปลือกส้มโดยใช้วิธีการกลั่นด้วยไอน้ำค่ะ
พวกเราเคยไปแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนกาลันศึกษาได้เหรียญทองอันดับ1จาก 30 กว่าโรงเรียนค่ะ
เป็นโครงงานที่ช่วยกำจัดโฟมได้ดี ถึงจะเป็นแค่จุดเริ่มต้น แต่ก็สามารถนำไปพัฒนาต่อได้ในอนาคต สุดยอดไปเลยค่ะน้องๆ
วันนี้มีการทดลองสนุกๆมาให้น้องๆทำกันอีกแล้วนะคะ อุปกรณ์ในวันนี้ สิ่งนี้เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ทำไมต้องพูดเสียงยานนะตกใจ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ ค่อยรู้สึกแบบ จ้า สิ่งนี้เรียกว่า ใช่แล้วเป็นกระดาษนะคะ กระดาษสีเป็นไซส์ขนาด A4 แบบนี้ รวมไปถึงเราก็จะมีนี่ด้วยแผ่นพลาสติกใสเพื่อที่จะทำและให้น้องๆได้เห็นกันอย่างชัดเจนนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วค่ะ อันดับแรกพี่จะทำให้ดูก่อนว่าสองสิ่งนี้ มาจากกระดาษเหมือนกัน นี่นะคะ อันนี้เป็นกระดาษ A4 นี่นะพอเราห่อมาปุ๊บแบบนี้ เป็นทรงนี้นะ พี่จะทำให้ดูว่าอุปกรณ์ของพี่แต่ละชิ้นนั้น เป็นอย่างที่พี่บอกจริงๆไม่ได้โกหก เพราะว่านี้มันใสเดี๋ยวจะมองกันเห็นไม่ชัดแต่ว่า พี่ต้องการใช้ความใสนี่นะคะ และกระบอกทรงสูงอันนี้นะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันคือทรงนี้นั่นเองดูนะ ห้ามกระพริบตานะใครแอบกระพริบตาไหมนี่เมื่อกี้เห็นเลยกระพริบตาหลายทีเลยนี่นะเท่ากันเป๊ะเลยนะ โอเคนะคะพี่จะถามน้องๆว่าให้ทายว่าเวลาเราใส่ข้าวสารเข้าไปในสองทรงนี้เท่ากันหรือเปล่า
ไม่เท่ากัน
คิดก่อนอ่ะฝั่งนี้ชื่ออะไรบอกชื่อพี่ก่อน
ชื่อเซนครับ
เซนน้องเซนว่าเท่ากันไหมครับ เซนว่าเท่ากันไหม
เท่าครับ
น้องเซนบอกว่าเท่ากันฝั่งนี้ชื่อ
อิงอิงค่ะ
อิงอิงว่าเท่ากันไหมคะ
ไม่ค่ะ
ทำไมอิงอิงถึงคิดว่าไม่เท่ากัน
พื้นที่มันแตกต่างกัน
พื้นที่มันแตกต่างกันแต่มันทำมาจาก A4 เหมือนกันเลยนะ
แต่ว่าการม้วนรูปทรงมันแตกต่างกัน
ค่ะ
ทำให้แบบเวลาบรรจุน่าจะน้อยกว่า
อันไหนน้อย
มากกว่า
อันไหนน้อยกว่าอันไหนมากกว่า
หนูว่าอันนี้น้อยกว่า
อันนี้น้อยกว่าอันนี้มากกว่าอิงอิงบอกว่าอันนี้มากกว่าอันนี้น้อยกว่าฝั่งนี้ยังยืนยันคำตอบเดิมไหมว่าเท่ากัน
มากกว่า
ยืนยันคำตอบ
ยืนยันคำตอบเดิมเรามาพิสูจน์กันดีกว่าพร้อมแล้วหรือยัง พร้อมแล้วครับแต่ละคนมีคำตอบอยู่แล้วมาพิสูจน์อ่ะช่วยพี่หน่อยถืออันนี้ไว้เดี๋ยวพี่จะตัก ข้าวสารใส่ลงไป เคลียร์พื้นที่ให้ได้เห็นกันอย่างชัดเจนช่วยกันนับนะพร้อมแล้วแก้วที่ เราจะใส่ให้แบบว่าเต็มๆเลย2แล้ว
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
เดี๋ยวน้องจะเบื่อ
13 14
14แล้ว จึมจึมจึม
15
15แล้วยังไง ฮัจปั๊บ
16
เต็มยังสรุปว่าซองกระบอกสูงกี่แก้ว
16
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ทรงอ้วนๆเตี้ยๆป้อมๆแบบนี้จะได้กี่แก้วนะคะ มีหนึ่งคนบอกว่าทรงยาวใส่ได้ มากกว่าถ้าเกิดพี่ยกปุ๊บถ้าล้นแปลว่าหนูถูกคนเดียวเลยนะ
ก็ต้องมาลุ้นกันค่ะว่า เมื่อพี่ตินนานำกระบอกทรงเตี้ยมาสวมทับกระบอกทรงสูง แล้วยกกระบอกทรงสูงที่ข้างในมีข้าวสารบรรจุอยู่เต็มออก ผลที่ออกมาจะเป็นเช่นไร
อ่ะพร้อมแล้ว1 2ย่า สรุปว่า ใครชนะยกมือขึ้น แหม ยกซะสูงเชียร์เอาตบมือให้เพื่อนหน่อย มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใส่ได้ทั้งหมดกี่แก้วเมื่อกี้ใส่ไปกี่แล้ว เรามาดูว่ามากกว่าแค่ไหนนะคะ16เราจะต่อด้วย
17
เอาเป็นว่าเห็นกันอย่างชัดๆว่าทรงไหน ใส่ได้มากกว่ากัน แบบสั้นใส่ได้มากกว่าแต่ทำจากกระดาษไซส์ขนาด A4 เท่ากันเดี๋ยวเราไปฟังหลักการจากพี่นิกและพี่เอ๋ยกันดีกว่าค่ะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ
พี่นิกคะกระดาษก็ขนาดเท่ากันทำไมทรงสูงบรรจุได้น้อยกว่า
ก็เป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างนะครับรูปทรงทางเรขาคณิตแล้วก็ปริมาตรนะครับของกระดาษนี่นะครับถ้าหากว่าเรามีกระดาษที่มีพื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ
อืม ค่ะ
พื้นที่เท่ากันเลยนะกระดาษแต่ว่าถ้าเอามาทำกระบอกนะครับซึ่งกระบอกที่มีความสูงเนี่ยน้อยกว่าจะมีปริมาตรมากกว่า
อ่า อืม
กระบอกที่มีความสูงมากกว่าใช่นะครับ
อ๋อ ความสูงมากกว่า
จริงหรือไม่จริงครับปลาที่ว่ายน้ำได้ช้าที่สุดในโลกเนี่ยคือปลาการ์ตูน
เอ้ยว่าไม่จริง
ไม่จริงเหรอ
ปลาดาวเขาไม่เคยไปไหนเลยอยู่กับที่
อยู่กับที่ตลอด ไปฟังคำตอบกันดีกว่าครับ
ค่ะ
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ไม่จริงครับ
ปลาดาวใช่เปล่า
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่หรอ
ม้าน้ำปลาที่ว่ายน้ำช้าที่สุดในโลกไม่ใช่ปลาการ์ตูนนะครับแต่เป็นม้าน้ำครับโดยว่ายได้เพียง 0.06 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นม้าน้ำจัดเป็นปลากระดูกแข็งที่อาศัยอยู่ในทะเลหางของม้าน้ำไม่ได้มีไว้สำหรับว่ายน้ำเหมือนปลาชนิดอื่นแต่มีไว้เพื่อเกี่ยวยึดตัวเองกับพืชน้ำหรือปะการังมีครีบบางใสช่วยโบกพัดกระพือโดยความเร็วประมาณ 20-30 ครั้งต่อวินาทีทำให้ม้าน้ำเคลื่อนไหวไปมาได้ช้ากว่าปลาชนิดอื่นครับ
เอยเพิ่งรู้นะคะพี่นิกว่าม้าน้ำจัดเป็นปลาด้วย
ก็แน่นอนความรู้เนี่ยเขาถึงบอกไงว่าเรียนเท่าไหร่ก็ไม่จบสิ้นนะครับแล้วก็รอบตัวเราเนี่ยมีความรู้ใหม่ๆให้เรียนรู้เบิกตาซะเบิกตาแล้วก็ดูรอบตัวเรา
ต่อไปนี้หนูจะตั้งใจเรียนค่ะ
เอาละครับน้องๆรายการ iSci สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับถ้าน้องๆมีคำถามหรือว่าคำติชมก็สามารถส่งอีเมลมาหาเราได้ที่ isci@thaipbs.or.th นะครับ
และอย่าลืมติดตามชมรายการย้อนหลังตามที่อยู่บนหน้าจอนี้นะคะ
เราพบกับพวกเราทั้งสองได้ใหม่ในรายการ iSci ความฉลาดแบบยกกำลังสองสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไอซายความฉลาดแบบยกกำลังสอง สวัสดีค่ะ